สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมานำเสนอข้อคิดจากหนังสือ อย่าให้ความอายหรือความเกรงใจทำลายชีวิตคุณ เขียนโดยโจเวยลี่ แปลโดยจิราพรเนตรสมบัติผลกันค่ะ ในชีวิตคนเรามีทั้งได้และเสีย เราต้องรู้จักเลือก หากต้องการประสบความสำเร็จ ต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธ ปฏิเสธความสบาย ปฏิเสธสิ่งรบกวนทั้งหลาย ปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดี และแน่นอนว่าต้องรู้จักปฏิเสธความเกรงใจให้เป็น ความอายหรือความเกรงใจที่เรามักจะได้รับการสอนจากพ่อแม่ให้เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน แต่ในสังคมปัจจุบัน บางครั้งความเกรงใจจนมากเกินไป จนไม่กล้าที่จะปฏิเสธ ไม่กล้าปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง ไม่กล้าปฏิเสธข้อเรียกร้องที่ไม่สมเหตุสมผล จะทำให้ชีวิตมีความเสี่ยงที่จะประสบความล้มเหลว หรือถูกเอาเปรียบ หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณได้เรียนรู้ว่า การเป็นตัวของตัวเองกล้าปฏิเสธ ไม่เป็นคนที่เกรงใจ จนใครๆเอาเปรียบนั้น จะต้องมีวิธีคิดและวิธีการอย่างไร เพื่อให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และนี่ก็คือข้อคิดส่วนหนึ่งจากหนังสือ อย่าให้ความอายหรือความเกรงใจทำลายชีวิตคุณ ข้อ 1 ความอายหรือความเกรงใจ คือตัวถ่วงสำคัญของความสำเร็จ และเป็นตัวการสำคัญของความล้มเหลว ข้อ 2 กล้าวิจารณ์ในส่วนที่ตัวเองทำไม่ได้ และชื่นชมตัวเองเมื่อทำได้ดี ข้อ 3 คิดบวกจะทำให้ชีวิตดีขึ้น คิดลบจะทำลายตัวเรา ข้อ 4 เราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ ต้องเริ่มจากการชื่นชมคนอื่นก่อน ข้อ 5 อย่าให้ความสำคัญกับคำติฉินนินทามากเกินไป ข้อ 6 เลิกทัศนคติที่ว่า เสียเท่าไหร่ไม่ว่า แต่เสียหน้าไม่ได้ ข้อ 7 เปลี่ยนความน้อยเนื้อต่ำใจให้เป็นพลังผลักดัน และพาเราไปสู่ความสำเร็จ ข้อ 8 ความเชื่อมั่นในตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ ข้อ 9 อย่ากลัวหรืออายที่จะทำอะไร คนเราล้มเหลวก่อนประสบความสำเร็จเสมอ ข้อ 10 กล้าที่จะปฏิเสธ อย่าเกรงใจจนใครๆต้องเอาเปรียบคุณ ข้อ 11 มีคำชื่นชมติดปาก ก็เหมือนมีหยกราคาแพงอยู่ติดตัว ข้อ 12 อยากเพิ่มความกล้าหาญต้องพาตัวเองเข้าสังคมบ่อยๆ ข้อ 13 ถ้าเอาแต่เกรงใจคนอื่น คนที่เสียเปรียบจะเป็นตัวคุณเอง ข้อ 14 ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ อย่าใช้อารมณ์เพื่อแก้ไขปัญหา ข้อ 15 ยอมรับในความสามารถของตัวเอง และมองหาความสำเร็จเล็กๆ เอาไว้ชื่นชมเมื่อเราทำได้ดี ข้อ 16 ถ้าอยากเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เราต้องมั่นใจในตัวเองก่อน ข้อ 17 ความเชื่อมั่นในตัวเอง คือความสามารถเอาชนะตัวเอง ข้อ 18 จงวางอัตตาลง ทำตัวให้เรียบง่ายเข้าไว้ ข้อ 19 หมั่นชื่นชมผู้อื่น สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ ข้อ 20 ให้ความช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ แล้วเราจะได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทน ข้อ 21 หากเราเคยชินกับนิสัยไม่ดี แม้เพียงเล็กน้อย สักพักหนึ่งมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จึงควรแก้ไขตั้งแต่พบมันตอนเล็กๆ ข้อ 22 ให้ความสำคัญกับปัจจุบัน มุ่งมั่นขยันในวินาทีนี้เลย ข้อ 23 คิดก่อนจะพูดอะไรออกมา อย่ารับปากใครง่ายๆ ข้อ 24 กล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่คุณไม่ได้อยากจะทำ ข้อ 25 อย่าหลงระเริงไปกับความสุขชั่วคราว อย่าให้ความสำคัญกับความทุกข์เพียงชั่วครู่ ข้อ 26 เผชิญหน้ากับความล้มเหลวอย่างกล้าหาญ ข้อ 27 กล้าวิจารณ์พฤติกรรมแย่ๆ ของตัวเอง และเปลี่ยนแปลงตัวเองจากสิ่งเหล่านั้น ข้อ 28 เมื่อกล้าวิจารณ์แล้วก็ต้องหัดชื่นชมส่วนดีของเราเองด้วย ข้อ 29 ผู้ที่รู้จักตนเองคือผู้รู้อย่างแท้จริง